สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมรถรุ่น Space Cab หนึ่งจุดเก้า X Series Speed นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นสามพัน บาท ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวมาชมภายในในคลิปกันเลยครับ
มาพร้อมกระจังด้านหน้าสีดำ สเกิร์ตด้านหน้าตกแต่งด้วยลายเคฟลาร์ ไฟหน้า ไบ แอล อี ดี พร้อมไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอก ภายในตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเปียโนแบล็คตัดด้วยสีแดง ทำให้ภายในห้องโดยสารดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้ว และเกียร์แมนนวล หก สปีด ไฟท้าย แอล อี ดี และสเกิร์ตตกแต่งด้วยลายเคฟลาร์
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ทัก inbox เข้ามาได้เลยนะครับ